กาบแน่ท่ทอดกัมาน้ามาจังหวัดแต่บทิทอดตจรครับไหมบะนู้นี่บวกเลยบ้ดนีเนอะได้เลยกางานสร้างชลินดีดนี่ฮะนี่ห้ง่ายบนี่กูอดนานๆสักใหญ่ไม่เห้หักเองแหน่เฮ้ยผัดแพงกันได้ยมาซัาได้ แบบไหนหักแพงแบบพันฮักแพงแบบนั้นแหละคู่บ้อหรือว่าแบบคนหักแพงคือแบบเคยเห็นกันปุ่แบจะครบกับตอดครับบมให้เลโดยได้ได้ผมมีปัญหาได้ว่าด้วยความคุ้มค่ามาแต่ทางไหนนี่มาแต่ไซนี่มาทุกคน ป้าทุกไปาทุกคนฝึกดีนี่หนทางนี่ไล่ดีพี่น้องเว้ยบนนี้ชูชีวิตตีดรถนี่เบื่อรถพี่น้องเพื่อใช้ละคลิปนี้จอดโอจนเปียกกี่นี่พี่ลูก่มเนาะโหจัดทางวานาทุกคนนี่ต่อไปนี่มากกว่าได้ต่อไปนี่เป็นป่าใหญ่โตร้องยามือนี่โอ๋แต่ลางยาของเพิ่นเพิ่มว่ากี่รักได้แต่ลางยาบุ่มยาเบุ่มชื่อโบน่าเอาบ่ไม่แห็นยาบุ่มเลยบ่ไว้ให้ตุกตุก้อนยามนาเราใกล้กัน นันมาได้ไหพ่อนันมาแล้วเกือบเป็นหางหอนเนาะย่างเอาบ่ย่างเอาแล้วยังอยู่เถียงพู่ตู้จนก้อนเนี่ยังไปหาไงคุยไงงัวยอยู่อ<า>๋อแต่ดันจะเป็นบ่ายเราเนี่ยแปลงของดีอยู่ของดีแล้วอยูออยอย่ในกลางไหนาผู้ใด้รับประโยู่ในฮิมไหนาได้ต้อหันปีสามากกว่าสามากชาลงติดมาน้ำมันตนน้นหมดแล้วที่น้ำมันตนน้นหรือว่กันได้โดยสบายดีติดตนต้นสบายดีอยู่บนมือ ปิ๊กตะต้อนปัปลาตะโกติ๊กกันอีกแล้เดินพี่น้องพวกนี้เนาะบุกป่าผ้าดงมีน้ำลายไปไหนก็ลุยครับรถลุยเนาะบริยานรถพีบัตรรถพีจมูกไม่เห็นไอ้พี่น้องนอนรอตะก้อนมาก่อนมาอลไรพี่น้องแผดพวกเผมาไดทางไหนดิบุ่งแน่นะลงน้ำเนี่ยลงน้ำเหมือเลือกแน่ เอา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 มาได้ใช่มกูเรียกไ้นี่เอาทุกน้องบุกน้ำลุยน้ำมาไอดีโฮดีดินี่มี่ี่เฮ้เต็กปัจานาหามตเต็มอยู่ข้าามตู้จานได้ตู้จานน้ำเราถ้านอาบน้ำตอนเช้านี่เราอาบน้ำตอนเช้านี่นะันลรงเนี่ยเช้านี่งนนี่หรอ ลูกชิ้นดูหาเพื่อได้นี่ลูกทำเพื่อได้นี่เมืองเน่เอ๊ะเมืองอ๋อมาใช่นี่มาใช้ทิศนี่มาใช่นี่บุญเบื่องเบื้องเพียงมาเนอะบุเพียงมาบ่อู้ยไปกับเปิดตลาดไปแล้วโอ้เพียงมาแล้วพี่น้องเพียงนี่มาเถี่ยวนี่เพื่อนบอกแกส่งม่ก็นี่แกส่งเลยก่าอู้เมาเพียงมาแล้วโว้ยตามไปพี่เบ่นแล้วบนเขาเลยแล้วแล้วกเฮ็ดเฮ็ดกางนี่น้องเนาะนี่เฮ็ดกางเดียวยังสิบ่มีผู้มาหยามเลย เฮ็ดอันเดียยังบ่มีผู้มายามดอกอ่ะปามนบพีเว้ยแหละไม่ได้หมดหรอกไม่เอามีไม่ได้ตัวไอ้บึงนี้ใช่พอเท่านี้ตอนเราเกิดลูดีอแล้วหะไม่มันต่ำเออหม่งคล้อยแล้วมันตึงต่ำหม่งมันคล้อยแต่ต่ำหม่งเจ้ามันชุ้มทั้งดีเนี้ยมันมันเออม่งมันต่ำทั้งนั้นน่ะไม่จะไม่จะลบหม่งลบมันเลยกานเปียกบ่ดูเปียกแล้วเฮ้ยไปบ้านหมูไปเอาไปอ่องกันตัวนี้บ่เออไม่อ่องกันเอ้า ย,ยันเปียกของปรเทงลมลงในปเทศเปี้ยคบตากันร mm ่ม hmm. นี <S <S> ่นี่นี <s s ่นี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 ไปี่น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 ่นี่าี่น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 ี่พ่นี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 ีนี่น่่่นนนี่นกนนี่ีนี่ี่นี่นนีบาดนันนี่พน่่นี่ ไปพุนะ่นในเข่าเมืองพุ่นมืึอนี่มืึอนี่เห็นบ่แม่นมืึอนี่ต้องไน,น้าอยู่มนี่เนาะนต,ก,ตก,กับบ่รเช้าพี่นอ้องเบิ่งในทาง้า,าดอ่มืดเข่าเมืองคนชิมาแล้ว,ว,ลวเปนเฮ้ย,ยชุดยอดตุงจานบ่ธรรมดาพี่น้องเลยไปพี่นอ้องรอชมเนาะรออุ้นน้ำกันว่าทางเงินเผาจานนี่เพ,พ,พิ่นสิไปหาผู้ใดพี่น้องเข่าเมืองว่ะสะมาแพ้มาเนี่อยู่เนะกันเลย กอดเด็ดตลอดเพราับแพงเงือกหุดกัดแนงไต่กับลูกองไดเอาแล้วน่ยนะนี่ย้นมาลายเลยชวนแบบแบบนคจดาคือเพราะหัแพง่ไหนแค่ตงางหรือหนึ่ง่อนมั้คนข้าเขากคนหักแพงกันหมดมาบันเันมาลีเินชานมาแล้วแล้วแไ่และกับแม่ใม่นี่่น นวดหนักกันน้อหนัดกันองก์สัานี้นะนอนะนี่นี่้ยนี่่อนะบใครเข้ามาเขากล้องด้วยนะอุกหนาอยาเนี้เลยบุกไปก่อนมาชีแบงเคยเอาแลอวนี้ไหมเขากล้องเลยเมื่อดาแตพ่ดาคอยดาชุ่มสิองชมนบดน้าคือไปนหารเป็นยังแล้วคือบุกไทย มันมันจะเข้าก้อนมันเลยมันกับบริษัทไฮเนี่ยเออก็มาห่อเงาวางเัินเรื่อนนั่นเข้าก้อนนี่จอดทายอยู่หันแล้วกันนี่เขาอันทายกล้องอยู่ไรได้นี่กันเจ้าบริษัทเข้าก้อนไงอยากขอเองยินบ่กเอากล้องอันนี้แล้วกล้องอันขยายอันกล้องเงินกล้องมันยังกล้องโทรศัพท์นี่แล้วยันเนี่ยกล้องงามเข่าก็อนหรือว่าเจ้าจิจิเข่าน้ำเข่าเพะเข่าเพราะมาไม่เข่านั่งเยียงรล้ บ่และนั่นว่าเจ้านั่นแม่มานี่นั่นเจ้าชิบูจะเข้าดมเขาว้าเขาถ่ายอยู่เนาะเขาเออกันบ่จะเข้าแล้วเจ้าถ่าอยู่แถวเฮือนลวงกว้างนี่เด้อเจ้าเจ้าเฮือนลวงกว้างเนาะเออเออเนี่ยบาถ่ายบ่เออฉันกำบังถ่ายแล้วเจ้าเจ้าบอกต้องเข้ามาหนี้อยู่ถ่ายคอยอยู่หันเด้อ

còn này đó, mà này, Cũng khẻ. Khẻ thấy rồi, phì luôn. áo khoa cả đau cái này á. quần nó, măng hoang, là cái quần kẻ hơi mỏng, nó cứ lơi kiểu quần kẻ hơi mỏng. con số, con số này nó, nó chéo, nó chéo này, kẻ nó, kẻ quần còn, คอยมัน็เหล้กนเมาได้ก่อนคนแค่อยไปเหตแข่คุณแกอยบใหญ่ช่วเมาเมาี้ยกว่าคนดยกมีเราของขัลายเียขอแข็งรตูตูปตลอดมีขอแข็งอยูจานนียเธรรมดาแต่ของขังบ่นแลว่าเรของ่ัจวิเจวิบทำลายคนแข เอาแหละแนวทำลายมันวะมีแต่แนวบักครับมันมันแข้งเลยทำมันอ่อนนหรอวะเออเอาควันถูกเลยแหละเอาโอ้โหโดนรู้ไหมบาทไม่เอาโดนต่อย้ดนถูกอย่างเดียวเลยมันมีปุ๋ยเลยบักแจ๊บโอแจ๊บไม่อนี่มันอยากให้ตายแล้วเนาะเดี๋ยวว่าหาแนวมันอ่อนให้มันโยบเนาะบันเท่าเลยบันเท่ามันนั่นไดรใครจะบอก คนบนลอพ่อขอด้วยกินแต่กมาวยทิพกับก้วยชุกหอกนะมิ่นเยอะลอดหยกกรน่นเ้อโทร้ัพทบเลยว้าวคุณลูกคุณลูกอะนีบอกคนอเวลาน่เวลานับออกเวลาน่เอาี๊ามอจานเหมน มมสึกมหอดจอดถึงดอกไม้จุดเนิบถงแบบนสาวมอสิทิมบ้สิทิมบ้อดอไมเนี่ยมันเป็นดอกเครื่อเขาลงมาบนี้ฮะเดี๋ยวเมื่อชักกะโลกุชาพันไอเน้แบบนี้เนาะมัดผิพันดีหรือมันผิพันทายเขาเขาเมื่อเมื่อเขาบอกคงควันให้เลยนี่อันหนึ่งเลยมันบอกมาทุกข่านทุกเพื่อนเราเลยเราทำใจเลยเนาะผมบอเล่าก็เบิ่งนนี่เนาะถ้ายเอายังหลังคาไปย่างกันทำกันล เอาไปเทียวมือให้แปเลยนอ๋อซุ่มขนาดนักกองคนนี้เปมนมากแล้วมก่มาวนี้เนะไเนาะนี่กองคุณผมกลได้ใกลขนาดเนาะอีกตนอันไหนิโต๊ไปอีกได้หใช้เปิดใจแขกแข่พตุยจัออกมาแด้ยจับไปเรียบไปงานเก็ไปหาเขาเอานี้ไปชมเขาก็เขมาแล้วบนนี้น่น

เอออ๋อตอนนี้ลาวฉันโว้ยมันกระอยแล้วเฮ้ยเป็นชิปชิปบุหุเจ้าก็เจ้าจะเข้าก้องน้ำเขากับบาเออกระมวยะมวยไทวเขาเลยให้เจ้าทาอยู่ห้องนี้ที่ด้วตกว้างีแ่เออมาทาอย่นมาหวหน้าจะโทษฮะคนชิออนไปมไงเด้อเอออ๋อตอนนี้แล้วฉันออกมาหัวน้าคนชิไปชมงานเด้อ บนแล้วรอเช้ารอยังก็ได้นะคนงานไอ้กันเจ้าถ่ายอยู่นี่น่ะนะเด้อเด้อเด้อ